ซิทคอมบ้านเคียงเรียงเบอร์ ตอน GLO ชวนรู้จักสัญลักษณ์บนสลาก
โอ้ยกวาดยังไงก็กวาดไม่มีวันหมดกวาดได้กวาดดีอยากจะมีร้านกาแฟใกล้ชิดธรรมชาติมันก็ต้องยอมอย่างนี้แหละมั้ง เฮ้ย สัญลักษณ์อะไรที่มือพี่เบอร์อะ ไม่ได้การละ พี่เบอร์
หืม
ฉันขอยืมไม้กวาดหน่อยสิอันนี้มันพังแล้วอะ
อะไรกัน ก็ดูดิไออันนั้นก็ยังใช้ได้อยู่ไม่ใช่เหรอก็ตะกี้ก็เห็นกวาดอยู่นี่
เอานะฉันขอหน่อยพอดีกวาดสองอันมันจะได้เร็วขึ้นไง
ก็ตามใจ อ่ะ เอาวันนี้ไปแล้วกัน นี่
จ้ะขอบคุณมากนะ
อะไรเนี่ยยกล้อ จะไปกวาดก็เอาไม้กวาดไปสิดูอะไรอยู่ได้
อ๋อ ได้จ้ะ
ไป
ขอบคุณมากจ้ะพี่เดี๋ยวฉันไปกวาดต่อแล้วนะ
จ้า
โอ้ย ทำไมเป็นรูปหัวใจด้วยอะ
ยกล้อ
ว่าไงพี่
ทำไมไม่รีบกวาดใบไม้เนี่ยดูซิใบไม้ใบไม้ใบไม้เนี่ยมันเต็มไปหมดเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าลูกค้าเข้ามาในร้านเนี่ยนะแล้วเห็นใบไม้เต็มไปหมดเขาก็ย้ายไปร้านอื่นกันพอดีสิกวาดสิกวาด
ได้จ้ะพี่เฮ้ยมีสัญลักษณ์เหมือนกันเลยอ่ะ พี่ลาเต้โหวันนี้ผิวพรรณดีนะวันนี้พี่สวยสวย สวยมากเลยอ่ะทำไมวันนี้สวยเป็นพิเศษเลยอ่ะโอ้โห
บ้าเหรอยกล้อจะมาชมแบบนี้ไม่ได้นะฉันก็ไม่ใช่คนบ้ายอซะด้วย ว่าแต่ว่าแกอยากได้อะไรอ่ะ
อ๋อ ก็ไม่อยากได้อะไรหรอกพี่ งั้นเดี๋ยวฉันรีบกวาดต่อแล้วนะ
กวาดเลยเร็วๆใบไม้เนี่ยเต็มไปหมดเลยเห็นไหมเนี่ยเยอะๆๆๆเลยกวาด
ได้จ้ะได้จ้ะ สัญลักษณ์ อะไรอ่ะทำไมมีทั้งคู่เลยอ่ะ เฮ้ย
อะไรมันก็เป็นกับมันนะฟรี
เฮ้
อะไรมันเป็นการกันแล้วนะฟรี
เฮ้เฮ้
ฉันอยากได้กาแฟ
ได้กันเสียฉันจะไปทำให้นะกาแฟได้เดี๋ยวนี้เลยได้เดี๋ยวนี้เลย
เฮ้ย เสียก็มีเหมือนกันน่ะไม่ได้การละฉันต้องรู้ให้ได้ว่ามันคือสัญลักษณ์อะไร นี่เสียฉันถามจริงๆนะทำไมเสียต้องแต่งตัวแบบเนี้ยแล้วสัญลักษณ์ที่มือเสียเนี่ยมันคืออะไรอ่ะ
ฮัลโหลเป็นเดียว
ฮะฮะ
ขนาดปัดกูเป็นแค่เดียว
ฮะฮะ
ฉันอยากจะเอาสัญลักษณ์นี้มาให้แก
แล้วทำไมฉันต้องมีสัญลักษณ์นี้ด้วยอ่ะ
ถ้าเกิดว่าใครไม่มีนี่นะ ยกล้อ ก็ไม่ใช่พวกเดียวกับพวกเราอะสิ
เออ ยังไงอ่ะ
อ้าวสัญลักษณ์เนี่ยจะแสดงให้เห็นว่าเราคือสมาชิกของหมู่บ้านนี้ถ้ามีคนแปลกปลอมเข้ามาเราก็ไปสังเกตพิรุธ
ใช่ จริง
คนเราอยู่ในหมู่บ้านด้วยกันเราไว้ใจกันเพราะฉะนั้นทุกคนต้องมีแบบนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากสัญลักษณ์ที่อยู่บนสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อป้องกันการปลอมแปลงแบบนี้ไง
จากกรณีที่มีการนำรูปภาพสลากไปโพสต์จำหน่าย โดยปกปิดสาระสำคัญบนใบสลากทำให้ไม่สามารถตรวจสอบได้ว่าเป็นสลากที่ถูกนำไปวนขายหลายทอดโดยไม่มีสลากจริง หรือที่เรียกว่าสลากทิพย์ตามที่ปรากฏเป็นข่าว อีกทั้งยังมีกรณีการนำสลากที่ไม่ถูกรางวัลไปปลอมแปลง แก้ไขตัวเลข แล้วนำไปหลอกขายให้กับประชาชนที่หลงเชื่อต้องสูญเสียทรัพย์สินเงินทอง อีกทั้งหากนำสลากปลอมแปลงแก้ไขมาขึ้นเงินรางวัล ก็จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอีกด้วย ซึ่งประเด็นเหล่านี้ทำให้ประชาชนผู้ซื้อได้รับความเดือดร้อน นอกจากต้องซื้อสลากราคาเกินกว่าที่กำหนดแล้ว ยังอาจจะถูกหลอกลวงจากการที่ไม่มีสลากฉบับจริง หากถูกรางวัลจะไม่สามารถขึ้นเงินรางวัลได้ และเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาดังกล่าว สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจึงได้ปรับรูปแบบของข้อมูลบนใบสลากจากเดิม ชุดที่จะอยู่ใต้งวดวันที่ ปรับเปลี่ยนเป็นพิมพ์หมายเลข ชุดที่ เพิ่มโดยพิมพ์ทับลงบนงวดวันที่ ซึ่งจะทำให้เห็นเลขชุดได้อย่างชัดเจนในตำแหน่งเดียวกับงวดวันที่ ซึ่งเป็นส่วนที่ผู้โพสต์ขายจะต้องเปิดเผยให้ผู้ซื้อเห็นได้อย่างชัดเจนอยู่แล้ว นอกเหนือจากหมายเลขบนใบสลาก เมื่อผู้ซื้อสลากทราบหมายเลขชุด ก็จะสามารถตรวจสอบได้ว่า สลากฉบับนั้นๆ ได้ถูกนำไปขายที่อื่นด้วยหรือไม่ นอกจากนี้ยังเป็นการป้องกันการปลอมแปลงบนใบสลาก แล้วนำไปหลอกขายให้กับประชาชนอีกด้วย ทั้งนี้รูปแบบดังกล่าวจะเริ่มพิมพ์ออกจำหน่ายตั้งแต่งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2565 เป็นต้นไปค่ะ
อ๋อแบบนี้นี่เอง ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ฉันพร้อมที่จะมีสัญลักษณ์แบบนี้แล้วจ้ะ
ยกล้อ งั้นแกมาตรงนี้
ทำอะไรอ่ะ
ต้องท่องคาถาตามฉันด้วย
ก่อนจะมีสัญลักษณ์ต้องท่องคาถาด้วย
ใช่ เราทุกคนต้องท่องคาถา ฟังให้ดีๆนะอัสมาลเซสบระกีบระกีกุกูกีกุกู
อะ เอาอีกทีหนึ่งได้ไหม
ไอ้ดีนะฟังให้ดีๆแล้วพูดให้ชัดๆนะอัสมาลเซอับระให้อับระให้จุกู
อ่ะ มันไม่เหมือนเมื่อกี้เลยไม่เหมือนเมื่อกี้เลยเอาใหม่อีกทีได้ไหมอีกทีนึง
อัสมาลเซอับระให้
อัสบริฮิกรมนะเฮ ฮิรกรกเฮ
ตอนนี้ต้องต้อนรับสมาชิกใหม่
เอาเฮ้ย
คาถาไปเรียบร้อยแล้วต่อไปเป็นการให้ตำแหน่งจากหัวหน้าเผ่าของเรา
ครับ ครับ
ปีนขึ้นคอปีนขึ้นคอหัวหน้าเผ่า
ได้เลยครับ
เหี่ยว
อะไรนะ
อะไรนะ
อะไรนะอะไรนะ
อ๋อเดี๋ยวหลังหัก เดี๋ยวหลังหัก
ติดตามชมความสนุกสนานของซิทคอมบ้านเคียงเรียงเบอร์ครั้งต่อไป ในการถ่ายทอดสดผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล ทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 เปิดจอรอเลยนะคะ